เฮ้ยไม่มาจริงเหรอน้องครับ เอ้ยหรือไปสวีทไหมไปสวีทนี่คือชัวร์เลย
ได้นะครับ
เพราะว่ายังไงก็ต้องมาใกล้สุดละ
เดี๋ยวผมลองดักสะพายก่อน ผมเชื่อว่ามันต้องมา ไม่ข้างหน้าก็ข้างหลัง เฮ้ยนั่นนั่น
ต้องจริงๆเห็นแล้วเห็นแล้วมันเห็นมันเห็นวะ
เชื่อไหม หันมายิงผมเลย
โอ้ยมึงยิงกูได้ไงเหยียดแม่มหัวดอนี่โอ้ยโอ้ยผมโดนซ้ายว่ะผมนาตายนะ
ตายหนึ่งครับตายหอ
สวยครับสวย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 ตัวน่าจะตัวเรนเจอร์ปะเออหรือแคกวะ ไปนะ มียาฟรีปะ
เออผมฉีดรีเจนแล้ว คือทรงน่าจะได้ไฟหลายตี้อยู่มันจุดกลางเมือง
เออฉีดเลยก็ได้เนี่ย ผมช้านะ ได้เลย
มันไปไหนแล้วอะ
ลุกแล้วเหรอครับ
ยังครับยัง
โอเคเหลือขวาตัวขวาเห็นแล้วขวาเห็นแล้วขวาเห็นแล้วปะเนี่ย
อยู่ อยู่ตรงสนาม
ตรงนั้น
โอ้ยแม่ ขวาคือแคก
อยู่ตรงสนามหอตัวหนึ่ง
นี่แคกนัดหนึ่งนัดหนึ่งแคกนัดหนึ่ง นี่
ไม่เห็นว่าตัวนี้อยู่ใน
ไม่โดน
ไม่โดนอะไรวะ
ตรงไหนนะ
นี่แคกอยู่บ้านขาวอยู่หลังบ้านขาวอยู่หลังบ้านขาวคุณเจมส์ดันได้นะเดี๋ยวฉีกขวาให้ลิงซ้ายไป
ตัวหอคอยมันไปชุบเพื่อนมันอะ
ไม่พีว่ะ
เจอปะไอตัวดำปะ
แคกใช่ไหมตอนนี้ไม่เห็นอะ ล่าสุดหลังเนี้ย รูอะ หอไม่เห็นว่ะหอตาไหนครับตาข้างล่างเหรอ
นี่ครับตายบันได
อ๋อตาบันไดโอเค
มีไฟไปเผาไหมครับ
โอ้น่าจะเผาไหม
มี
ไม่น่าเผา
เดี๋ยวผมไปด้วย
ผมเดินเลยนะผมถอยนะ เดี๋ยวตามไป
เอาเพื่อนมึงตายนะ
เออ เพราะแบบเขาน่าจะอ้อมสุดอะแต่หารู้ไหมว่ากูถอยแล้ว สวยลุกป่ะอันนั้นอะ
มันลุกครับ มันลุกครับ
แสดงว่าอยู่ใกล้ๆ
โอเคโอเค เออไม่รู้ใกล้ๆเดี๋ยวชิดหอให้
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยรอ
โอ้หมึกเต็มเลยว่ะ อุ้ยเชื่อเอ้ย
เอาคุณไป
แม่งหลอกกูว่าไอ้สัตว์รีแมทใต้หอ ใต้หอใต้หอเลยใต้หอเลย ตรงรถแดงอะเออมัน ห้องรถแดงอะ รีแมทคาบายใช่ใต้เท้าคุณปาไป ผมน่าโดนหมึกต่อ
ให้ทีนะ
นั่นหนึ่ง
ระวังมิลลูกทะลัก
เฮ้ย
ตัวใกล้
ไม่ครับ
อ๋อไม่ใช่อยู่ขวา
ตายยัง
อันนั้นหิน
อยู่ขวาอยู่ขวา
ตัวใกล้ตายยัง
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาตัวใกล้ตายแล้วตัวใกล้ตายแล้ว
นั่น
นั่น